สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับสลับวิธีในสูตรก็เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับผมว่า น่าจะเอาลองเอาหลักสิบเนี่ยสองศูนย์เนี่ยมาจับกันนะครับเนาะเนี่ย สามตัวเนี้ยนะครับก็ถือว่าเดินดีอยู่นะครับ เนี่ยถ้ามาจับกันกับตัวตรงเนี้ยเนี่ยห้าสามนะครับห้าหกเจ็ด เนี่ยก็มาห้าห้างวดที่แล้วเนี่ยก็มาหกหก เออนะฮะเนาะอ่ะเดี๋ยวลองนำในหลักนะครับหลักสิบมานะครับมามาจับกันกับในสูตรนี้แล้วกันนะครับเนาะสูตรสองตัวบนกับในที่ในสูตรสองตัวล่างนะครับ ซึ่งถ้าจับมานี่ผมว่าน่าจะมาสามงวดติดๆเลยเนาะอ่ะก็ลองนำมาจับกันดูแล้วกันนะครับก็คือเอาเด่นสามตัวของในสูตรนี้อ่ะตัดหลักหน่วยออกไป นะครับ ก็จะมาจับกันนะครับกับในนี้เนี่ยในชุดเนี้ย เนี่ย เอาเฉพาะในหลักตรงนี้ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวมันเยอะไปเนาะเนี่ยสถิติเพราะว่ามันมันน่าจะมาในช่วงตรงนี้เนาะ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับเนาะก็นะครับก็มาดูในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวด้วยนะครับ ก็ไม่มาก็อ่ะก็เป็นเลขใกล้เคียงนะครับเป็นห้าแล้วก็สามเนาะมาออกเออหนึ่งไม่มานะสี่ไม่มานะครับเนาะผลในงวดที่แล้วนะครับ ออกไปในที่ในสาม สามแปดสาม ห้าเก้าแปดนะครับเนาะสามแปดสามห้าเก้าแปดนะครับก็จะนะครับมาดูขั้นตอนสูตรนะสูตรเดิมนะสูตรเดิมสูตรเก่าก่อนนะครับงวดนี้ขอให้เข้าแล้วกันนะครับสลับในเลขวิ่งตัวเดียวนะครับสามแปด สามห้าเก้า แปดนะครับก็สูตรนี้นะครับจะนำในที่ในหลักแสนนะครับหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่เก้าเนาะ คูณเก้าหลักหมื่นคูณแปดพันคูณห้า สิบคูณห้าหน่วยคูณห้านะครับ อ่าสามสามเก้านะครับเป็นยี่สิบเจ็ดเนาะแปดคูณแปดแปดแปดเป็นหกสิบสี่ นะครับสามห้าเป็นสิบห้าเก้าห้าเป็นสี่สิบห้า แปดห้าสี่สิบ นะครับก็ห้าบวกห้า ก็จะเป็นในที่ในเจ็ดบวกกันกับสี่เป็นสิบเอ็ดนะก็จะเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งเลขวิ่งตัวเดียวนะครับให้มาในที่ในหนึ่งนะฮะถ้าหนึ่งไม่มาก็ สองหรือศูนย์นะครับอาจเป็นเลขใกล้เคียงก็ได้นะครับล่าสุดให้หนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับเนาะสลับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียว ถัดไปนะครับก็จะเป็นสูตรสองตัวบนนะครับ สูตรนี้เน้นเอาเฉพาะในหลักสิบแล้วกันนะครับในงวดที่แล้วนะฮะก็ก็ไปเข้าเนาะสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ย ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะสูตรนี้นะครับ สาม ห้า เก้า แปดเนาะอืมนะห้า สี่เนาะมันออกห้า สามนะเกือบเข้าแล้วนะแต่ก็นะตัวเด่นสามตัวนะก็ยังมาเหมือนเดิม นะครับมาดูนะครับเอาเฉพาะในหลักสิบ แล้วกันนะครับอ่ะเอาหลักหน่วยด้วยแล้วกันนะครับเนาะเผื่อมันจะมาเข้านะครับแต่เน้นในหลักสิบเดี๋ยวผมมาจับคู่ให้นะครับสูตรนี้สาม แปด สาม แปด สาม ห้า เก้า แปด สาม แปด สาม ห้า เก้า แปดนะครับก็สูตรนำในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่ห้า พันห้าร้อยห้าเก้าแปด แปด ห้า สี่สิบ สาม ห้า สิบห้า ห้า เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด แปด แปด เป็นหกสิบสี่นะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกกันกับสี่ได้ห้า เพิ่มลดเนาะหก สี่อ่ะเหมือนงวดที่แล้วเลยสี่ ห้า หก ส่วนในหลักหน่วยนี่ก็จะนำในที่ในหลักร้อยคูณ ห้าสิบคูณแปดหน่วยคูณห้ากับเก้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง สี่สิบ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง ห้าบวกกันกับสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกันกับสองก็จะได้เก้า ลดแต้มไปเป็นแปดอ่ะ ก็งวดนี้สี่ ห้า หกเน้นๆแล้วกันนะครับสี่ ห้า หก แปด เก้าในหลักหน่วยนะครับ สี่ ห้า หก แปด เก้าในหลักหน่วยอ่าถ้าตัวเจาะไม่มาก็เน้นสี่ ห้า หกแล้วกัน นะครับแล้วก็หรือมาจับกับในสูตรนี้ก็ได้นะครับเนาะ ก็อ่ะมาคำนวณดูในสูตรนี้ด้วยนะครับ ผลในงวดที่แล้วเนาะ ก็งวดที่แล้วหลุดนี่ก็งวดนี้ขอให้เข้าแล้วกันนะทั้งในสองสูตรเลยนะครับ สาม ห้า เก้า แปด สาม แปด สาม ห้า เก้า แปด หาในหลักสิบนะฮะก็จะนำในหลักแสนนี่คูณสองกับห้า หลักพันคูณเก้า สิบคูณห้านะครับสาม สองเป็นหก สาม ห้าเป็นสิบห้า สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า ก็จับบวกกันเนาะห้าบวกห้าเป็นสิบ หกบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสามเนาะ ลดแต้มไปเป็นสอง หลักหน่วยนะครับเก้ากับสองเนาะ อ่าคูณกันเก้ากับสอง สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด แปด สองเป็นสิบหก ก็ได้สามลดไปเป็นสอง ตรงในหลักอีกสองตัวก็หลักพันคูณสอง สิบคูณสาม สาม สองเป็นหก สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดก็สาม สองอ่ะเหมือนกันเลยนะครับ ก็เอาสาม สอง สาม สองหมดเลยตัวนี้ โอ้ยว่าแม่นคำนวณผิดดิ ถูกนะครับเนาะ สอง สาม สาม สอง สอง สามนะครับในหลักสิบ อันนี้ก็สอง สามเหมือนกันอันนี้ก็สอง สามเหมือนกัน นะครับก็แสดงว่าอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับก็เอาสี่ สี่ ห้า หกมาจับกันกับสองกับสามนะครับอ่ะถ้าจับไม่เป็นเดี๋ยวผมจับให้นะครับก็จะได้นะครับไปที่ ในชุดนี้นะครับ เพราะว่าเด่นตัวเนี้ยมันเข้าบ่อยเนาะสามตัวก็จะเป็นสี่ สี่ห้าหกสี่ห้าหกสี่อ่ะเกินเพราะว่ามีสองกับสามเนาะสี่ สอง ห้า สอง หก สอง สี่ สาม ห้า สาม หก สามนี่แหละหกชุดเนี้ยนะครับใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะเมื่อกี้เลขวิ่งตัวเดียวได้หนึ่งนะครับหรืออาจจะอ่ะจับหนึ่งมาใส่ก็ได้นะครับเนาะนี่ก็จะเป็นแนวทางของในสูตรนะครับทั้งหมดเนาะอ่านะครับก็จะมีสูตรเก่าทั้งสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่นะครับเนาะถ้าเลขวิ่งมันก็มีโอกาสนะครับที่หนึ่งหรือสองจะมานี่ครับเพราะว่าเนี่ยงวดที่แล้วเนาะสี่ไม่มามันก็เป็นสามหรือห้ามันไม่มามันก็อาจจะเป็นเลขใกล้เคียงนะครับหนึ่งอ่ะมีโอกาสที่จะมาสองไหมนะครับหรือจะเป็นหนึ่งเนี่ยเนาะ หรือใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไปแค่สามคู่นี้ก็ได้นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวนะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะเป็นสูตรเก่าๆเนาะอ่ามีสมาชิกถามในสูตรใหม่กันเข้ามานะครับอ่าใครอยากได้ในสูตรไหนอะไรไงนี่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับสำหรับในสูตรเนาะอืม ก็ นี่แหละก็ถ้าเอาตามจริงเลยนะฮะเนี่ยเนี่ย ในสามตัวเด่นตัวนี้นะ ในห้า ห้า สามก็มาบน อันนี้นะครับ ห้า ห้านี่ห้า ห้าก็มาบนอันนี้งวดก่อนมาล่างเนาะมาบนครับอันนี้หก หก หก หกก็มาล่างนะครับ ส่วนนี้เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า หกอ่างวดงวดนี้ไม่เข้าเนาะ เนี่ยก็ถ้าจับแบบนี้ก็แสดงว่าเข้ามาสามงวดติดแล้วนะครับก็เนี่ยจับเอาเฉพาะในตรงนี้แล้วกัน แต่งวดล่าสุดนี่มันชนกันนะครับในที่ ในสองกับสามเนาะอ่าตัวเลือกไม่ต้องเยอะเลยนะครับเน้นสองกับสามแล้วก็สี่ ห้า หกตรงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับเราพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ